เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
สอง
เฮ้ย
ได้ชุบเยอะ
แก้มือ
ที่เรา
ขนมซีดแล้ว
เราสิบเจ็ดคนเล่นได้เพื่อนเยอะไม่ได้มาด้วย
ทำไมผมนับได้สิบห้าเองวะ
บอสไปไหนอะเมื่อกี้
เหมือนเหมือนจะหลุดนะ
ตกน้ำ
ว่า
เขาไม่ได้ออก
ชุบเพื่อนเยอะครับชุบเพื่อนเยอะครับ
ขนมมีก่อนก่อนกี่ตัว
พี่ชิวสลีป
กระเป๋าอะไรวิน
หกสามศูนย์หกสามศูนย์
มีเยอะเอาเกาะ
เอาเอาสามสามแปดเก้าเอาห้าตัว
ทำไมกูนับได้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ไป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 โซนโซนโซนชุบนะชุบนะขอร้องชุบ
เรียกไม้เรียกไม้
ตัวการดันหน้าดันหน้าหน้าไปไปไป
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปดันเข้าไป
ชนชน
ชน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 หัก
อย่าอ้อม
เล่นเป็นคู่เล่น
เข้าเล่นฝั่งนู้นหน่อยไปเล่นไปเล่นฝั่งนู้นหน่อยไปเล่นฝั่งนู้นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอ้อมอย่างนี้ดิ
เอาเพื่อนมาชุบ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไปชุบด้วยไปชุบด้วยไปชุบด้วย
อย่าเล่นคนเดียวพี่
ไปชุบด้วยไปชุบด้วย
เฮ้ยพี่มาตายพี่มาตาย
เฮ้ยเข้าด้วยกันเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
ไอ้พี่เล่นคนเดียวอ่ะพี่ไม่เล่นกับเพื่อนนะ เอ้ยแล้วเพื่อนอ้อมมาเกือบเกือบมาเอาไม้ผมไปฟรีๆและหลายคนเลยอ่ะ
ฐานเขาฐานเขาฐานเขา
พี่มองนะคุณพี่มองนะเดี๋ยวชุบอีกชุบอีกชุบอีก
พี่ดูชุบดีๆไหนกันเล่น
เล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ชุบเยอะไปชุบเยอะไปชุบเยอะไปชุบเยอะ
ยืนให้ยืนให้น้อง
โดนกูโดนกูโดนกูโดนพี่สวยกูโดน
ไอ้พี่มองโดนพี่มองโดน
ไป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 ชุบเพื่อนด้วย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เพื่อนกูเพื่อนแกชุบเพื่อน
เล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
ครบหน่อยครบหน่อย
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
พี่มองอยู่นะครบพี่มองอยู่นะพี่มองอยู่
เรียกไปเล่นเลยได้แล้วได้แล้ว
เล่นด้วยกันอีกเอาเพื่อนไปชุบเล่น
ไปชุบไปเยอะยืนไปชุบเลย
สวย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 เร็ว
เล่นด้วยกันอีกเล่นด้วยกันอีกเอาเพื่อนไปชุบสิบเอ็ด
ไปตายแล้วเนี่ยตายปะไม่
ไม่ตายไม่ตาย
ของผม
เฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึงตรงนี้เดี๋ยวได้ปะ
เบิร์ดได้นะ
ทีมให้
ไม่โดนว่ะเลี้ยว
กลับมา
มาถนนมา
สิบเอ็ดชุบเพื่อนอีกสิบเอ็ด
ชุบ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 เยอะชุบเยอะชุบเยอะ
ตายตายตาย
พี่มองลุมนี้พี่
พี่มองมาพี่มองมา
ไปดีๆไปดีๆเดี๋ยวกูชุบเองกูชุบเอง
กูมันมากูมันมายืนสวนมันมา
เพื่อนเขา
ไม่ออกไม่ออกไม่รอไม่รอไม่รอข้างล่างไม่ออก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 มาไม่ออกมา
ตายตายชุบตาย
ไม่ไปชนรับรอรอรอเราเล่นเสร็จเราเล่นเสร็จเราเล่นเสร็จ
ขอชุบขอชุบของ
เออรอมารอมาเอาเป็นมีดได้ปะเราเป็นมีดได้ปะ
เขาเหลือตัวเขาเหลือเขาเหลือเขาเหลือ
จับไปเลยจับคู่ไปดิจับคู่ไปดิ
มาเร็วมา
ใช่ไหม
หมดปะ
ไม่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 มามามา รอรอ
ไปไป
มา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 
มามามาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
เข้าเลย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 
ได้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 ตาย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 
เฮ้ยชุบชุบชุบไม้ออกมาดิ
เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิไปข้างไปข้างหน้าเลย เยอะกว่าไปข้างหน้าเลย
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ครบหน่อย
ผมเพื่อน
ถอยหน่อยพี่ถุง
ตายเยอะตายเยอะตาย
เฮ้ยให้ชุบไม้อยู่กันหน่อยดิกันหน่อยกันหน่อยกลางไฟกลางไฟก๊อต
เอาชุบนอกวง
โอ้ยหัวกู
ชุบไปเยอะเยอะชุบไปเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เขาชุบกันชุบกลางกลางกลาง
ไอ้เมฆ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยว
ไปค่อยๆค่อยๆใจเย็น
เอาพี่ตาย
เฮ้ยคุยกันหน่อยดีตรง
มีดเป็นมีดเป็นปากมีดปากมีดปากมาเลยใช่ไหมไม่คนเดียวพอ
พี่เมฆผมมาเจ็บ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 
ทีบทีบ
ถีบได้ปะ
ตายตรงกลางชุบเพื่อนด้วย
ตาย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 
เขาชุบอยู่เขาชุบ
ผมเองผมผมผมมาผมกับพี่มองผมกับพี่มองผมกับพี่มอง
เอาเลยเอาเลยตรงนั้น
ตายชุบตายค่อยเล่นค่อยเล่น
ได้ได้ได้
ตายตายตาย
มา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 
ไม่เคยมีใครออกล็อกเอาตรงๆอะพูดพูดไปก็เท่านั้นแหละฮะ
เครื่องของชิบหาย
เออไม่คุ้มเลย
แต่ถ้าถามกับวง
เยี่ยงเลย
วงนวลเราไปปั๊มวงอันนี้ก็คุ้มกว่าปะ
อ่าใช่ใช่อันนี้
ไม่เราเราเล่นวงนัวกันเปลืองเองด้วยเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้วันยี่สิบเอ็ดครับพี่โนพี่โนพี่นูพี่โนไม่เราเล่นวงนัวกันเปลืองเองด้วยแหละครับ ผมว่ามันได้อยู่มันมันได้อยู่ถ้าถ้าเล่นกันคมๆอ่ะ ไม่เปลืองขนาดอาจจะไม่เปลืองขนาดนั้นอาจจะ อาจจะได้อยู่ถ้าถ้าเล่นกันคมๆจริงๆนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เซเวรัสของครับเซเวรัสของครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เซเวรัสของครับของครับของครับ
เคสเคสใส่เพิ่งออกนะรวมกันนะ
ของครับ KyoSuay ครับของครับ
ครับขอบคุณ
ครับเคสขอบคุณครับเคส
แต่ยังไงก็คุ้มคิดว่าไงคุ้มกว่า
มันแล้วแต่ดวงด้วยแหละถ้าสมมุติเราได้เป็นแบบ
ใช่ใช่
ทีหลังเราก็
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าถ้าถ้าเรา
ทีหลังอะ
ถ้าเราเล่นคมๆมาได้อยู่เว้ยกลับกลับถ้าเกิดเราได้ทีหลังก็น่าจะได้อยู่
มามามา
เนี่ยเราแจกของเลยก็ได้มั้ง
โฟงมา